สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนู ผัดหมี่สีชมพู มาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ นำกระทะขึ้นตั้งไฟ จากนั้นใส่น้ำมันลงไป ใช้ไฟกลางนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อน ใส่เต้าหู้ลงไปทอดค่ะ วันนี้พี่ดาใช้เป็นเต้าหู้เหลืองอ่อนนะคะ ทอดเต้าหู้ค่ะ จนกระทั่งเต้าหู้ของเราเป็นสีเหลืองสวยนะคะ เวลาคนให้คอยระวังเขาด้วยนะคะ อย่าคนแรงเดี๋ยวจะเละค่ะ พอเหลืองได้ที่แบบนี้ตักออกพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันค่ะ นำกระทะใบเดิมเทน้ำมันออกให้ได้เยอะที่สุดนะคะ เสร็จแล้วนำไข่ที่เราตีไว้ลงไปเจียวค่ะ เราจะเจียวไข่โดยใช้น้ำมันให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้ไฟกลางเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆล่อนไข่ไปกับกระทะให้เขาเป็นแบบบางๆแบบนี้เลยนะคะ พอเขาสุกหนึ่งด้านเราก็พลิกกลับด้านค่ะ ไข่นะคะ พอเขาเริ่มเซ็ตตัวสุกได้ที่นะคะ ก็ใช้ตะหลิวนะคะ ค่อยๆตัดเป็นชิ้นค่ะ ชิ้นนะคะก็ขึ้นอยู่ตามความชอบเลย อันนี้พี่ดาก็ตัดให้ชิ้นเล็กๆใหญ่ๆผสมกันไปค่ะ พอเวลาไปผัดแล้วจะดูน่าทาน เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักไข่ออกไปพักไว้ก่อนค่ะ นำกระทะใบเดิมใส่น้ำมันลงไป เราจะเริ่มทำน้ำซอสกันเลยนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนใส่หอมแดงค่ะ หอมแดงซอย เราจะเจียวหอมแดงนะคะ เจียวให้หอมแดงมีกลิ่นหอมเลยค่ะ ค่อยๆเจียวไปขั้นตอนนี้นะคะ อย่าใจร้อนแล้วก็อย่าใช้ไฟแรงนะคะ พอเจียวหอมแดงได้ที่ค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียก ตามด้วยซอสเย็นตาโฟ ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าว ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ เสร็จแล้วผัดน้ำซอสสักครู่หนึ่งก่อนนะคะ ผัดให้เขาเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะลองชิมรสชาติดู พี่ดาลองชิมรสชาติแล้วนะคะ รสชาติจะออกเปรี้ยวนำค่ะ เลยขอเติมน้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะคะ จะให้ความหวานที่หวานแหลมมากกว่าน้ำตาลปี๊บค่ะ ผัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้น้ำตาลละลาย เสร็จแล้วก็ชิมรสชาติดูอีกครั้ง ถ้ารสชาติของเราได้ที่ เดี๋ยวเราจะเอาหมี่ลงมาผัดค่ะ ตอนนี้รสชาติได้ที่แล้วนะคะ พี่ดาก็จะใส่เส้นหมี่ที่เราแช่น้ำทิ้งไว้นะคะ ลงไปค่ะ เส้นหมี่นะคะ หลังจากที่แช่น้ำแล้ว ต้องสะเด็ดน้ำก่อนนะคะ พอสะเด็ดน้ำได้ที่เราถึงจะนำมาผัดค่ะ ใส่เส้นหมี่ลงไปเสร็จนะคะ ผัดเส้นหมี่กับน้ำซอสค่ะ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆ ขั้นตอนนี้ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดค่ะ เพราะจะทำให้น้ำซอสและเส้นหมี่เขาไหม้นะคะ ก่อนที่เขาจะเข้ากันค่ะ ผัดมาได้สักพักหนึ่งนะคะ น้ำซอสก็จะเคลือบเส้นหมี่แบบนี้นะคะ พอได้ที่นะคะ เราก็จะใส่ของที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่ลงไปค่ะ ใส่เต้าหู้ทอด ไข่เจียวค่ะ ตามด้วยใบกุ้ยช่าย เสร็จแล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง พี่ดาจะไม่ใส่ถั่วงอกลงไปในขั้นตอนนี้นะคะ เพราะว่าถ้าใส่ถั่วงอกจะทำให้ผัดหมี่ของเราเสียง่ายค่ะ และที่สำคัญนะคะ บางท่านไม่ทานจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งเขี่ยค่ะ ผัดไปนะคะ จนทุกอย่างเข้ากันดี ผักสุกนะคะ เราก็จะปิดแก๊สแล้วก็นำจัดจานเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับเมนูผัดหมี่สีชมพู ลองไปทำทานกันดูนะคะ วันนี้พี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ